หลวงปู่พัด ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน ทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ผู้สืบทอดพุทธาคมจาก หลวงพ่อเทศ วัดสะทะเล เป็นเหลนแท้ๆ ผ่านหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงพ่ออิน วัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อหมึก วัดสะทะเล เป็นหลาน หลวงพ่อโมด วัดโคกเดือ คำทำนายของหลวงพ่อเทศ วัดสะทะเล ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน มีอภิญญาญาณแก่กล้า มีหูทิพย์ตาทิพย์ ยังรู้อดีตการและอนาคต วิชาอาคมแก่กล้าเป็นที่เลื่องลือมาช้านาน เป็นพระอาจารย์ใหญ่แห่งเมืองปากน้ำโพ ที่มีลูกศิษย์ลูกหามีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย เช่น หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงพ่ออิน วัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อหมึก วัดสะทะเล หลวงพ่อโมด วัดโคกเดือ เป็นต้น มีเรื่องเล่าขานถึงตอนที่หลวงพ่อเทศจะมรณภาพว่า หลวงพ่อเทศได้สั่งให้หลวงพ่อเดิม หลวงพ่ออิน และหลวงพ่อหมึกว่าในปีจอถัดไป จะมีลูกหลานของท่านมาเกิดเพื่อมารับใช้พระพุทธศาสนาไปจนตลอดอายุไข ลูกหลานคนนี้จะมาสืบทอดกรรมฐาน และพุทธาคมที่ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนช่วยกันอบรม สั่งสอน ถ่ายทอดวิชากรรมฐาน และพุทธาคมให้ด้วย เมื่อลูกศิษย์ทั้งหลายได้ฟังก็ตั้งตารอคอยว่า จะมีเด็กคนใดในตระกูลของหลวงพ่อเทศเกิดขึ้นมาตามที่หลวงพ่อเทศได้ทำนายไว้บ้าง กำเนิดเด็กชายพัด กระทั่งวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ครอบครัวหลานหลวงพ่อเทศที่ชื่อนายพุทธก้อนจันเทศ และนางแก้ว นามสกุลเดิม คือฟุ้งสุข ซึ่งอยู่ที่หมู่เจ็ด บ้านสะทะเล ตำบลย่านมัทรี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ได้คลอดบุตรคนหนึ่งออกมา และได้ตั้งชื่อให้ว่าเด็กชายพัด เจ้าอาวาสวัดสะทะเล ผู้เป็นลุงแท้ของเด็กชายพัด ได้ทราบข่าว จึงรู้ได้ทันทีว่าหลานชายคนนี้ คือลูกหลานคนที่หลวงพ่อเทศได้สั่นไว้ เพราะเกิดในปีจอตามที่หลวงพ่อเทศบอก จึงรีบส่งข่าวไปยังหลวงพ่ออิน หลวงพ่อเดิมทันที เมื่อพระเกจิทั้งสามรูปได้ทราบข่าวแล้ว ก็ได้แต่เฝ้ารอเวลาที่เหมาะสม จะปฏิบัติตามคำสั่งเสียของหลวงพ่อเทศผู้เป็นอาจารย์ โดยตกลงกันว่า หลวงพ่อหมึก วัดสะทะเล ผู้เป็นหลวงลุงแท้ของเด็กชายพัด และหลวงพ่ออิน ซึ่งสนิทสนมกับครอบครัวของเด็กชายพัด ครอบครัวของเด็กชายพัดเป็นคนส่งปิ่นโตถวายให้หลวงพ่ออิน ระหว่างที่หลวงพ่ออินมาเรียนกรรมฐานและวิชาอาคมกับหลวงพ่อเทศ จะเป็นผู้สอนกรรมฐานและวิชาอาคมพื้นฐานให้ ส่วนหลวงพ่อเดิมจะเป็นผู้ถ่ายทอดพุทธาคมชั้นสูง รวมทั้งวิชามีดหมออันโด่งดังให้กับเด็กชายพัดด้วยตนเอง
เรียนวิชาภาษาไทยขอม วิปัสสนากรรมฐาน และอาคมเบื้องต้น ต่อมาเมื่อเด็กชายพัดเติบโตขึ้นจนอายุได้ห้าขวบ ขณะนั้นทางบ้านสะทะเลได้เกิดภัยแล้งขึ้น ทำให้ครอบครัวของเด็กชายพัดต้องอพยพไปทำนาที่บ้านหนองเนิน อำเภอท่าตะโก ซึ่งชาวบ้านแทบทั้งหมดเป็นไทยทรงดำ ครอบครัวของเด็กชายพัดทำนาอยู่ที่นั่นได้เพียงสามปี อยู่ๆไม่รู้นายพุทธ บิดาของเด็กชายพัดคิดอย่างไร จึงย้ายมาทำนาที่บ้านหนองหลวง หรือเป็นเพราะชะตาฟ้าลิขิต ให้เป็นดังคำกล่าวของหลวงพ่อเทศ เนื่องจากในเวลานั้น หลวงพ่อเดิมและหลวงพ่ออินได้นำช้างทั้งเจ้าคูณและนางบัวบาน มาร่วมกันสร้างเสนาสนะให้วัดหนองหลวงอยู่พอดี เมื่อหลวงพ่อเดิมรู้ว่าเด็กชายพัดมาอยู่ที่บ้านหนองหลวง จึงขอให้หลวงพ่ออิน ซึ่งหลวงพ่ออินเป็นศิษย์ผู้น้องหลวงพ่อเดิม ไปขอเด็กชายพัดมาเป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดหนองหลวง เหตุนี้เองที่ทำให้เด็กชายพัดได้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ โดยหลวงพ่อเดิมมักจะเรียกเด็กชายพัดไปบีบนวด และสอนคาถาสั้นๆ ให้ท่องจำเสมอๆ จนคุ้นเคยกัน กระทั่งศาลาวัดหนองหลวงเสร็จ หลวงพ่อเดิมจึงกลับไปยังวัดหนองโพ ปล่อยให้หลวงพ่ออินอยู่สร้างวัดหนองหลวงต่ออีกหลายปีจนเสร็จ ระหว่างนี้เด็กชายพัดได้ร่ำเรียนเขียนอ่านภาษาไทยและภาษาขอม กับหลวงตาน้อย และหัดนั่งสมาธิกับหลวงพ่ออิน เมื่อหลวงพ่ออินสร้างวัดหนองหลวงเสร็จแล้ว ท่านก็ได้กลับไปอยู่ที่วัดหางน้ำสาครต่อ ส่วนครอบครัวของเด็กชายพัดได้กลับมาอยู่ที่บ้านสะทะเลตามเดิม ขณะนั้นเด็กชายพัดอายุได้ สิบสอง ปี จึงได้ย้ายกลับมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดสะทะเล จนจบประถมชั้นประถมสี่ ก่อนที่พ่อและแม่จะให้ออกมาช่วยทำนา แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ฟ้าได้ลิขิตมาให้เด็กชายพัดต้องเติบโตขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์ ผู้สืบทอดวิชากรรมฐานและพุทธาคมของหลวงพ่อเทศ จึงทำให้เด็กชายพัดมีความชื่นชอบในทางพระ ฝักใฝ่ในกรรมฐานและพุทธาคมอยู่เสมอ พอมีเวลาว่างจากการช่วยพ่อแม่ทำไรทำนา เด็กชายพัดก็มักชอบไปอยู่กับหลวงตาลงหมึก เพื่อเรียนกรรมฐานและวิชาอาคมทุกครั้งไป ทั้งๆทที่เด็กหนุ่มๆในวัยนั้นทุกคนมักจะสนใจแต่สาวๆ แต่เด็กหนุ่มอย่างนายพัดกลับคิดอยากจะบวชเป็นพระ ในขณะที่หลวงตาลงหมึกได้ลาสิกขาจากพระมาเป็นอาจารย์ฆราวาสรับใช้ชาติ พออายุครบเกณฑ์ทหาร นายพัดได้ถูกคัดเลือกเข้าไปเป็นทหาร แต่ขณะที่จะหมดวาระปลดจากทหารเกณฑ์ กลับเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพาขึ้นซะก่อน จึงทำให้นายพัดต้องเป็นทหารต่อไป จนอายุได้ ยี่สิบสี่ ปี ระหว่างที่เป็นทหารอยู่นั้นพลทหารพัดได้ใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาคุ้มครองป้องกันตัวอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้พลทหารพัดรอดพ้นจากภัยสงครามมาอย่างปลอดภัยครบ สามสิบสอง ประการ อย่างน่าพิศวง ในขณะที่เพื่อนๆทหารหลายคนที่ออกรบด้วยกัน ต่างพิการบ้าง เสียชีวิตก็เยอะ แต่พลทหารพัดกลับรอดพ้นภัยมาได้ทุกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์
อุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสาวพัส เมื่อนายพัดปลดประจำการจากทหารออกมาในต้นปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นายพัดได้ขออนุญาตพ่อแม่ว่าอยากไปบวชเป็นพระ พ่อแม่ก็เห็นด้วยจึงให้ทำการอุปสมบทณอุโบสถวัดสะทะเล ตำบลย่านมัทรี อำเภอพยุหคีรี โดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์ หลวงพ่อยอด ศิษย์หลวงพ่อเทศอีกหนึ่งรูป วัดเขาแก้ว เป็นพระอุปชา หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการชัววัดสะทะเล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อบวชแล้วพระพัดก็ได้เริ่มเรียนนักธรรมตรีและโทไปได้สักระยะ โดยระหว่างนั้น หลวงพ่อเดิมได้ไปสร้างเสนาสนะและโบสถ์อยู่ที่วัดอินทราราม วัดของหลวงพ่อแก้วพระอุปชาของหลวงพ่อเดิม อยู่ติดกับวัดเขาแก้ว โดยมีเพียงถนนกั้น เมื่อหลวงพ่อเดิมรู้ว่านายพัดบวชเป็นพระพัดแล้ว หลวงพ่อเดิมจึงให้คนมาตามพระพัดไปเรียนพุทธาคมกับท่าน เมื่อพระพัดไปพบกับหลวงพ่อเดิมที่วัดอินทราราม หลวงพ่อเดิมก็เริ่มถ่ายทอดกรรมฐานและพุทธาคมให้พระพัดโดยให้พระพัดไปจำวัดอยู่ที่วัดเขาแก้วกับหลวงพ่อกัน เพราะขณะนั้นวัดอินทรารามกำลังซ่อมสร้างเสนาสนะอยู่ จึงไม่สะดวกในการพัก ในช่วงเวลานี้เองที่พระพัดต้องเดินไปไปมามาระหว่างวัดเขาแก้วกับวัดอินทราราม โดยไปเช้าเย็นกลับเพื่อไปเรียนกับหลวงพ่อเดิม บางครั้งก็พักค้างแรมกับหลวงพ่อเดิมที่วัดอินทรารามเป็นเวลาหลายๆวันก็มี จนเวลาล่วงเลยไปเกือบสองพรรษา พระพัดจึงเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมจนจบ หลังจากหลวงพ่อเดิมได้สร้างเสนาสนะให้วัดอินทรารามเสร็จแล้ว ท่านก็กลับไปยังวัดหนองโพ ได้ไม่นาน หลวงพ่อเดิมก็ถึงแก่มรณภาพ ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ออกเดินธุดงค์แสวงหาสัจธรรม เมื่อพระพัดได้ร่ำเรียนวิชาของหลวงพ่อเทศผ่านหลวงพ่อเดิมแล้ว ก็ได้ฝึกฝนท่องบนภาวนาจนช่ำชอง จนปฏิบัติได้เห็นผลจริงแล้ว ก็ได้ออกเดินธุดงค์เสาะแสวงหาสถานที่สงบเพื่อฝึกฝนวิชากรรมฐาน ฝึกญาณสมาธิให้แก่กล้า ไปยังที่ต่างๆ นานา ทั้งดินแดนอันลี้ลับอัศจรรย์ เช่น เมืองลับแล เมืองตาชูชก และอื่นๆ
ขณะที่หลวงพ่อพัดเดินธุดงค์ไปยังเมืองลับแล ท่านได้ไปพักกับหลวงพ่อชุบ เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุทุ่งยัง จังหวัดอุตรดิตถ์ และหลวงพ่อชุบยังได้ถ่ายทอดวิชาทางเมตตามหานิยมให้หลวงพ่อพัด และขอให้ท่านเป็นพระคู่เทศปุจฉาวิสัชนาคู่กับท่าน เป็นระยะเวลาอีกสามปี ขณะที่หลวงพ่อพัดอยู่ที่วัดบรมธาตุทุ่งยั้งนั้น ท่านได้สนใจค้นคว้าค้นหาบ่อน้ำทิพย์เมืองลับแล ที่มีกล่าวไว้ในตำราตีมีดของสำนักวัดเขาแก้ว และในที่สุดหลวงพ่อพัดก็ได้ค้นพบบ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์นั้น และความลี้ลับต่างๆมากมาย เมื่อถึงเวลาอันสมควร หลวงพ่อพัดจึงได้ขอลาหลวงพ่อชุบกลับวัดสะทะเล แต่หลวงพ่อชุบกลับขอให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งแทนท่านอีกสามปี เพราะหลวงพ่อชุบท่านจะย้ายไปพัฒนาวัดพระยืนพุทธบาทยุคนก่อน หลวงพ่อพัดจึงต้องอยู่ดูแลวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งต่อไปอีกสามปี รวมเป็นหกปี จึงได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสะทะเลอีกเก้าพรรษา ขณะนั้นโยมพ่อโยมแม่ของท่านได้พาครอบครัวย้ายมาซื้อที่ดินทำนาอยู่แถวบ้านห้วยด้วน ทานทหาร ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อกำนันผล ตำบลทานทหาร ทราบเรื่อง จึงขอให้โยมพ่อโยมแม่ของพระอาจารย์พัดช่วยกันอาราธนาพระอาจารย์พัดมาอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดทานทหาร เพื่อสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จ เพราะทราบกันดีว่าหลวงพ่อพัดเป็นผู้สืบทอดกรรมฐานและวิชาอาคมของหลวงพ่อเทศ หลวงพ่อเดิมจึงหวังพึ่งบารมีของท่านให้มาช่วยพัฒนาวัด เมื่อกำนันผลและโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อพัดตลอดจนถึงชาวบ้าน เดินทางมาอาราธนาท่านแล้ว หลวงพ่อพัดก็ตอบตกลงและย้ายมาพัฒนาวัดทานทหารหรือห้วยด้วน ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นมา จากนั้นท่านก็ไม่ได้ย้ายไปอยู่วัดอื่นอีกเลย ตราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ขณะนี้หลวงปู่พัดปุญญกาโม สิริอายุได้ เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบหก พรรษา ปัจจุบันนี้สุขภาพร่างกายท่านยังคงแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้ชาวหนองบัวและชาวบ้านใกล้เคียงตลอดมา